วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังสือ Stan Lee กำเนิดจักรวาล Marvel นะครับผลงานของ DigiArt นะครับ ก็เป็นผลงานที่ สร้างสรรค์โดย Stan Lee และปีเตอร์เดวิดนะครับแล้วก็คอลีน โดแรนนะครับ แปลเป็นไทยโดยวันวิสาหนูยงนะครับแล้วก็บรรณาธิการ ปิยบุตร สุทธิดารานะครับ อันนี้มีทั้งหมด192 หน้านะครับราคา 260 บาท Stan Lee กำเนิดจักรวาล Marvel เดี๋ยวเราจะให้ดูกัน Stan Lee ผู้สร้างสรรค์จักรวาล Marvel ครับสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกาไอรอนแมนฮักอีกมากมาย ไปกันเรื่อยๆภาพสีสันสวยงามมาก นะครับแรงบันดาลใจตั้งแต่วัยเด็ก ว่าทำไมเขาถึงกลายมาเป็นนักสร้างสรรค์ Comic ของ Marvel นะครับผ่าน วัยเด็กเข้าสู่วัย รุ่นวัยทำงานไปเรื่อยๆ กัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกานะครับเรื่องราวสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เขาได้สร้างสรรค์ไว้ นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเป็น Marvel ยุคสมัยของสงครามโลกภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับ Stan Lee ครับผ่านเรื่องของ CDA Comic Code Authority นะครับเรื่องนี้เรื่องที่การ ประวัติศาสตร์ของวงการ Comic นะครับ Amazing Spider-Man เรื่องนี้มันมีประวัติศาสตร์ของวงการ Comic เยอะนะฮะสอดแทรกอยู่เยอะเลย ก็คิด จนเข้าถึง นี่คือเรื่องที่กำเนิดนี่ Human Torch ตัวแรกนะครับที่ปรากฏในหนังกัปตันอเมริกาก็มีแล้วก็อันนี้กำเนิดทีมของ Fantastic Four นะครับครั้งแรกนี่ไม่ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มอะไรเลย นะครับแล้วก็ Fantastic Four นะครับ แล้วก็วายร้ายสุดคลาสสิกของ Marvel Doctor Doom นะครับเห็นภาพนี้ครั้งแรกขนลุกเลย ไม่รู้ทำไมคนที่ชื่นชอบ Comic Marvel ก็คงรู้สึกเหมือนกัน นะฮะ มาเลยถึง The Incredible Hulk กำเนิดครั้งแรกมีผิวสีเทาอะไรต่ออะไรมีรายละเอียดอยู่เยอะ นะครับจนสีแดงก็มีในปัจจุบันนะฮะ เทาเขียวแดงเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น Spider-Man The Amazing Fantasy ฉบับแรกที่ตีพิมพ์ Spider-Man นะครับผ่านเรื่องราวแล้วก็ Journey into the Mystery ที่ทอปรากฏตัวครั้งแรก นะครับนักเขียนร่วมของเขาเพื่อนร่วมงาน พ่อ Day of the Eternity นี่มันเกี่ยวกับ Ant-Man Ant-Man แรก ครับแล้วก็ผู้ที่ทำผลทำเงินให้กับ Marvel ในปัจจุบันคือกำเนิดของเขาให้กำเนิดคือ Iron Man 45 ปีต่อมาของเขา ให้กำเนิดขึ้นมา ก็ เช่น จาก Fury นะฮะจาก Fury and his Howling Commando นะครับ ไปเรื่อย Shield Nick Fury Nick Fury Doctor Strange X-Men นะฮะ X-Men นะครับ ก็เยอะแยะมากมายนะคงให้ดูทุกหน้าไม่ไหวอะครับ ไปซื้ออ่านกันดีกว่า The Punisher เนาะ โอเค ก็วงการทีวีอะไรต่ออะไรนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ ที่ร้านนายอินนะฮะ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับ